กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอีโกคัสกิคนเดิมคนนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวเด็ดเผ็ดร้อนนะครับ แบบค่อนข้างที่จะรันวงการมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Discord หรือว่ารวมไปถึง ใน กลุ่ม onepunchman Official นั่นเองครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างคุณกายหงิดนะฮะ ชื่อในเซิร์ฟ สิบสอง นะฮะ ได้ มีการแนะนำตัวนะครับ เป็นทางการนะว่า YouTuber Master อาจารย์เจนั่นเองครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ไอ ดี พี่กายหงิด หรือว่าการพูดคุยกับพี่กายหงิดระหว่างอาจารย์เจนะครับผม ซึ่งตัวละครนะฮะได้เปลี่ยนรูปร่างนะครับ จากอะตอมิกลูกรักพี่กายหงิดนะครับ เปลี่ยนเป็นโซนิกนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าพี่กายหงิดจะเลิกเล่นจริงๆ อย่างที่พี่กายหงิดได้พูดไว้ในข้างต้นใน YouTube หรือเปล่านะครับ
ดวงในการหาของ speed ไม่มีเลยนะครับ เออเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้ถ้าเกิดไอดีกายหงิดยังคงไม่ได้ของ speed ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็อาจจะวางมือจากเกมนี้นะครับ
อันนี้ก็ต้องรอรับชมอีกทีนึงนะครับ หรืออาจจะมีการกลั่นแกล้งหรือว่าเล่นเอาแบบทำคอนเทนต์เหมือนกับตอนที่อาจารย์เจนะครับ เหมือนไปแฮ็ก ไอ ดี พี่กายหงิดในตอนนั้นนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ต้องรอรับชมกันอีกทีนึงนะครับ แต่ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าพี่กายหงิดอาจจะไม่ได้ วางมือ เพราะว่าโซนิกกว่าจะมาอีกสองเดือน ผมคิดว่าอาวุธอย่างน้อยเขาเรียกอะไรพวกเท้าวายุอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีหรืออาจจะมาจุติใน ไอ ดี พี่กายหงิดก็เป็นได้นะครับ และก็ที่ คิดนะครับในความคิดส่วนตัวของผมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือที่ตั้งชื่อเป็น YouTube Master จารเจ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่พี่กายหงิดจะเอา ไอ ดี เนี่ยให้ส่งต่อให้กับอาจารย์เจ และอาจารย์เจจะกลับมาปั้น ไอ ดี พี่กายหงิดแทนก็เป็นได้ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอีกนะครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ในอนาคตนี้ใครที่จะทำคลิปวิดีโอลงก่อนกันระหว่างพี่กายหงิดกับอาจารย์เจนั่นเองครับผม แต่ว่าผมขอให้พี่กายหงิดอย่าเลิกเล่นเลยผมชอบมาก จริงๆทั้งสองคน ผมคิดว่าถ้าเกิดร่วมเล่นทั้งสองคนแบบช่วยกันเติมยัดอย่างเงี้ย <laughs> เป็นมาได้นะฮะ อาจจะทำให้กลายเป็นคอนเทนต์ก็ได้นะฮะ แบบเหมือน อาจารย์เจเอา ไอ ดี พี่กายหงิดไปตบคนอื่นข้ามเซิร์ฟ แล้วก็อาจจะมารวมมันสมองกันเพื่อชนะนะฮะ คนที่อยู่ในเซิร์ฟ หนึ่ง สอง สาม คนนั้นก็เป็นได้นะฮะ เออ อันนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับ การทำอะไรอย่างนี้นะฮะ คราวนี้นะครับเราก็มาดูในแชทโลกนะฮะ ดูครับ นี่ฮะสรุปพี่กายเลิกเล่นแล้วเหรอน่าจะยังเห็นไหมครับมีคนทั้งบอกว่ายังเลิกเล่นหรือว่า ทั้งเล่นนะครับก็เป็นไปได้ทั้งสองคนเลยนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะพี่กายหงิดให้รหัสอาจารย์เจก็ได้นะอะไรอย่างงี้ผมว่าเข้ากิลนู่นนี่นั่นครับอะไรอย่างงี้อาจารย์เจไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นะเห็นไหมครับมันเป็นแบบไวรัลมากหรือว่าเป็นอะไรที่แบบพีคมากนะครับสำหรับข่าวในรอบนี้ดังนั้นเราก็ต้องรอรับชมกันต่อไปนะครับในส่วนของข่าว ว่า อาจารย์เจจะกลับมาเล่น onepunchman ใน ไอ ดี พี่กายหงิดหรือเป็นการทำคอนเทนต์เพื่อให้แฟนๆได้มีเฮ้ย อาจารย์เจจะกลับมาแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นเองครับผม นี่ฮะ เห็นที่โปรไฟล์ของพี่แกเขียนว่า YouTube Master เห็นไหมครับก็เป็นไปได้นั่นเองครับผมดังนั้นวันนี้ผมก็มานำเสนอข่าวนะฮะว่าเซิร์ฟสิบสองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างและมันมีการสั่นคลอนมากขนาดไหนนะครับสำหรับบัลลังก์แชมป์นั่นเองครับผมก่อนที่จะจากลากันไปนะครับเพื่อนๆคิดว่าอาจารย์เจจะมาเล่น ไอ ดี พี่กายหงิดหรือทำคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ